สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือ อาหารเย็นของเรานะคะ แกงไก่ใส่หน่อไม้เปรี้ยว ใส่ผัก ใส่ใบชะพูนะคะ หรือว่าผักอีเลิศค่ะ เลิศมาก แซ่บจริงๆ ส่วนน้องดีของเราก็อยู่ตรงนี้ นั่งรอแม่อยู่ตรงนี้ แม่ทำกับข้าวเสร็จแล้วลูก ดีหิวข้าวยัง น้องดีหิวข้าวยังนะ ดีเอ้ย ดีเอ้ย น้องดีหิวข้าวยัง ดื้อ ถ้าปล่อยลงมาก็วิ่งไปนอนในห้องน้ำ ก็เลยไม่ปล่อย น้องดีร้อนมาก ปล่อยไม่ได้เลยวิ่งไปนอนในห้องน้ำลูกเดียว นั่งตรงนี้แหละ จะได้ไม่ดื้อ มาแล้วฝนมาแล้ว เก็บผ้าก่อน เก็บผ้าก่อน ฝนมาแล้ว มืดมาแล้ว มืดมาแล้ว ฝนตกลูก ลมแรงมาก โอ้โห ลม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  ลมแรงมากเลย ดี เย็นไหมลูก ฝนตกแล้ว ดีใจจังเลย ไม่ร้อนแล้วนะลูก เตี้ย เตี้ย เย็นเปล่าเตี้ย เออ เย็นเหรอ เย็น น้องดีล่ะเย็นไหมลูก แหมไม่ต้องมาหา
เป็นมันสาดนะไอ้เตี้ยหยุดเลย ไอ้เรียก
นั่งลงนั่งหล่อๆนั่งหล่อๆนั่งหล่อๆ
เล่นด้วยไม่ได้หรอกเล่นด้วยลาม
นั่งหล่อๆลูก นั่งหล่อๆ นั่งหล่อๆ นั่งอยู่กับที่ ไม่ต้องมาอ้อนนะ อ้อนแล้ว อืมนี่อ้อนอ้อน ดีอู้ลมแรง
ลงเหมือนโดนฝนนะ เรา
นั่งนี่มา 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 มานี่ไม่ไปนู่นนะ กินไปกินน้ำเร็ว ฝนมาแล้ว
กินข้าวเลย น้องลีต้องกินข้าวกินน้ำ
หิวข้าวยังลูก หิวข้าวยัง อืมหนูจะกินกับตาเหรอ
มา
เออกินข้าวกับตาเหรอลูก
มาเร็วขึ้นมา
อ้าวมาอ้อนแม่แล้ว ไปดูฝนอุ้ยดีใจฝนตก <laughs>